หลักๆก็จะเป็นหลวงพ่อเพี้ยน คัตโมวัดเกินกฐินนะฮะ ก็มี หลายรุ่นนะครับหลายแบบ ทั้งเหรียญรูปหล่อพระเนื้อผงเครื่องรางของขลังนะครับ เข้ามาชมดูได้นะครับ สวัสดีครับผมสน.พระเครื่องนะครับพบกันในช่อง YouTube ช่อง Sornor Channel คลิปนี้ก็จะพามาชมวัตถุมงคลนะฮะที่ศูนย์พระเครื่องมงคลสยามพันทิพย์บางกะปิชั้น 3 ว่ามีตู้วัตถุมงคล พระเกจิอะไรบ้างนะครับไปชมในคลิปกันนะครับ ครับเดี๋ยวมาชมตู้แรกกันนะครับ นี่ก็จะเป็น สายหลวงปู่หงนะครับ ครูบาสร้อยนะครับตู้นี้นะ ก็มีหลากหลายเกจินะครับตู้นี้นะครับ มาชมได้นะครับ มาชมมาส่อง มาคุยกับเจ้าของร้านดูนะครับ นี่นะครับ มีเยอะแยะเลยนะครับ นี่ครับใครที่มีความชำนาญนะฮะแต่ละเกจิมาส่องมาชมที่ตู้นี้ได้นะครับ นี่ครับ ของไก่กรุงศรีนะครับแต่วันนี้เขายังไม่เข้ามานะครับออกไปทานข้าวอยู่นะครับ นี่ครับ มีหลายแบบนะครับเครื่องรางของขลังเหรียญรูปหล่อ นี่นะครับ เข้ามาชมได้นะครับที่ศูนย์พระเครื่องมงคลสยามพันทิพย์บางกะปิ ชั้น 3 นะครับ เดินทางสะดวกนะครับอยู่ติดกับตลาด บางกะปินะฮะลาดพร้าว127นะครับ นี่นะครับนี่เป็น หลากหลายเกจินะครับตู้นี้นะครับ นี่ครับเจอแล้วนะครับเมื่อกี้ที่ดูตู้เขานี่ครับไก่กรุงศรี นี่นะครับมีหลากหลายเกจิ นี่นะครับตู้เขานะครับมาแล้วครับไปทานข้าวเพิ่งกลับมา มีแนะนำรุ่นไหนมั่ง
แนะนำเหรอฮะ ตอนนี้ก็ต้องแนะนำ
หลักๆของน้าไก่เป็นหลวงปู่หง
ใช่ครับแต่ว่าช่วงนี้ของหมดแล้วมีแต่ย่อยๆแล้วครับหลักๆไม่ค่อยมีแล้ว
ครับ
ครับ
จะมีย่อยๆแต่ พุทธคุณไม่ย่อยใช่ไหม
ครับใช่ราคาแบบเบาๆ
ครับ
ถือว่า จับต้องได้
ครับ
ครับ
มาชมที่ร้านได้เนาะ
ได้ครับแวะมาได้ครับ
ที่ศูนย์พระเครื่องมงคลสยามพันทิพย์บางกะปินี่นะครับ
ครับยินดีครับยินดี
น้าไก่กรุงศรีนี่นะครับขอบคุณมากนะน้าไก่
ครับผม ครับสวัสดีครับ
อันนี้ก็เป็นตู้ของ ใหญ่คูบอลนะครับ เนี่ยก็มีพระหลักๆหลายเกจินะครับ นี่เจ้าของบอกไปทานข้าวอยู่นะครับ เนี่ยก็มี พระเนื้อผงนะฮะมีเหรียญมีเครื่องรางของขลังนะครับ ต้องมาชมด้วยตัวเองนะครับ นี่นะครับพระกล่องก็มีฮะ เดิมๆนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นตู้ของสอนอพระเครื่องนะครับ ก็หลักๆก็จะเป็นหลวงพ่อเพี้ยนอคัตโมวัดเกินกฐินนะฮะ ก็มี หลายรุ่นนะครับหลายแบบ ทั้งเหรียญรูปหล่อพระเนื้อผงเครื่องรางของขลังนะครับ เข้ามาชมดูได้นะครับ ที่ศูนย์พระเครื่องมงคลสยามพันทิพย์บางกะปิชั้น 3นะครับ ติดกับถนนด้านหน้าถนนลาดพร้าวนะครับ ซอย127นะครับ ติดกับตลาด บางกะปินะครับง่ายๆนะเดินทางมานะครับอยู่เยื้องกับ เดอะมอลล์บางกะปินะครับ ฝั่งเดียวกับโลตัสนะครับถ้าเดินทางมานะครับ นี่ก็มีนี่ครับเครื่องรางของขลังนะครับมีไข่นะครับ นี่ฮะ มาชมได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องรางของขลังนะครับแล้วก็มีเกจิอื่นๆนะครับ นี่นะครับ นี่นะมาชมได้มาคุยได้นะครับนี่นะครับ ไปดูร้านนี้นะครับพระเครื่องนี่หลักหมื่นหลักแสน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแหม
สวัสดีครับนี่ครับเน่งเอเน็ก นี่นะครับเน่งเอเน็กนะครับ
วันนี้เป็นยังไงกันเลย
นี่นะครับ มาชมหน้าร้านหน่อยนะครับนี่นะครับร้านเหน่งเอเน็กนะครับอยู่ที่ศูนย์พระเครื่องมงคลสยาม
ไหน ได้เลยครับ
พันทิพย์บางกะปินะครับ นี่นะครับสองตายาย
สองตายายครับสองตายาย
นี่นะครับ นี่นะครับไม่ห่างกันเลยนะครับผมนี่อิจฉาเลย
สองตายายครับสองตายาย
นี่นะครับ ร้านเหน่งแอนเน็กนะครับ ติดหลวงปู่หมุนนะครับสายตรงนะครับ
อันนี้ได้ยินเสียงผมไหมเนี่ยได้ยินด้วยใช่ไหม
แล้วก็มีหลัก นี่นะครับ
นี่แหละครับก็เหมือนเดิมนะครับก็ยังเหมือนเดิมเลยวันนี้ยังไม่ได้มีอะไรใหม่ๆเข้ามาเท่าไหร่
มาดูที่ร้านได้เนาะมีทุกอย่างครับ
มาดูที่ร้านได้ครับมาเลยยินดีเลยครับมาดูที่ร้านได้ยินดีเลยครับ
หรือจะโทรมานัดแนะยังไงเบอร์โทร
เบอร์โทร 0867799058 เลยครับ
เบอร์นี้นะ
หรือว่า ครับแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะครับ 0805915626 มาเลยครับมาชมพระที่นี่ได้เลยครับ
มาชมดูได้นะ นี่
ที่นี่ยินดีเลยครับ
สวยแท้รับประกัน
แท้แน่นอนครับ 1,000,000% ไม่ต้องห่วงครับ
นี่นะ นี่นะครับ ร้านนี้นะครับ
ร้านนี้แท้ทุกอย่างแท้ยันคน
ค่ะ นี่ครับนี่คือบรรยากาศที่ร้านครับมีทุกอย่างนะครับ
ครับ
ก็ร้านนี้ก็เคยมาถ่ายหลายคอนเทนต์แล้วนะครับพระเกจิหลักๆนะครับ
หลายคอนเทนต์ใช่ใช่ใช่ครับใช่ใช่
อันนี้ก็คือมาให้ชมว่าร้านบรรยากาศร้านพระเครื่อง
ครับ
ที่ศูนย์พระเครื่องมงคลสยามพันทิพย์บางกะปิมีร้านอะไรบ้างพระเกจิอะไรบ้างนะครับ
อื ม อ๋อก็มีหลากหลายอยู่เนาะใช่ครับมีหลากหลาย
เฉพาะร้านของพี่เหน่งนี่ก็มีกี่เกจิเนี่ย
เยอะมากครับรวมๆหลายๆเกจิอาจารย์เลย
หลักๆหลักๆก็หลวงปู่หมุน
หลักๆก็หลวงปู่หมุนก่อนเลยหลักๆหลวงปู่หมุนรองลงมาก็จะเป็นหลวงพ่อพรหมบ้างหลวงปู่ทิมบ้าง
แล้ว อ๋อ
แล้วก็หลวงพ่อกลวยบ้างอะไรอย่างนี้ครับก็เป็นพระเก่ามีสะสม มีสะสมมีหลายๆอย่างหลายๆหน้า
ทั้งพระเครื่องและเครื่องรางของขลังเนาะ
ใช่ครับโอ้มีเยอะครับมีเยอะ
นี่แหละครับร้าน
มาดูได้เลยครับที่นี่
ครับนี่แหละครับร้านเหน่งแอนเน็กนะครับ
ครับ แอนเนกเลยครับ
นี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ
<laughs> ครับ
ขอบคุณมากครับพี่เน่ง
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ